สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่อีกแล้ว KJ โคจินนั่นเองวันนี้พี่ก็มากับกิจกรรม ที่มีชื่อว่าน้องกระต่ายหมายจันทร์เฮ้ยไม่ใช่น้องกระต่ายที่เข้า มาใหม่ เอ๊ะไม่ใช่ใหม่ดิมันของเก่ากลับมาขาย ซึ่งรอบที่แล้วใคร พลาดไปรอบนี้ก็จัดมาอยู่ในโหมดตู้เหมือนเดิมนะผมแต่จะไม่เป็น ตู้การันตีนะมันจะเป็นตู้แบบ ตู้สุ่มทั่วไปอ่ะ ซึ่งเป็นตู้แบบไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน แต่ก่อนไปดูคลิปฝากน้องๆกันกดไลค์กดซับกดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองและไฮไลท์กิจกรรมก็อยู่ตรงนี้นั่นเองแก๊งกระต่าย หมายฟันกลับมาแล้วนั่นเองนี่ซึ่งหน้าตารูปกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยซึ่ง มาทั้งหมด3ชุด ชาย3หญิง3นะครับผมซึ่งมันจะแยกกันนั่นเองมาเข้ามาก็จะเป็นตู้หน้าตาประมาณนี้เลยนะผมนี่ หรือว่าน้องคนไหนจะเข้าแบบ ที่ตรงนี้ก็ได้นะที่ลัคกี้เนี่ยมันก็จะมีตู้แรก ให้อยู่นั่นเอง
Okay.
ซึ่งภายในตู้นะผม1ครั้งจะเป็น15 5ครั้งจะเป็น75เพชรนั่นเอง ซึ่งภายในตู้จะมี1เลยชุดผู้ชายนะผมชุดสีม่วงนั่นเอง2ชุดผู้หญิงชุดนี้นั่นเองซึ่งสามารถแยกได้4ชิ้นเหมือนกันนะผมต่อมาชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดนี้2ชุดด้วยกันแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุด อันนี้มันจะเป็นแยกส่วนนั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็นโทเค็นอะไรประมาณนี้ซึ่งโทเค็นก็สามารถนำ มาแลกชุดได้หรอเฮ้ย20โทเค็นเองเหรอใช่เหรอ ให้ดูชุดนี้ดิชุดนี้มันเป็น15โทเค็นนะเฮ้ย แล้วก็ชุด ที่3มันจะเป็น12โทเค็นใช่เหรอ อันนี้12โทเค็นเหรอ อันดีๆ พี่ว่ามันต้องยังไงนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> มันแบบ มันง่ายเกินไปปะเฮ้ย10 20โทเค็น15 12เนี่ย ซึ่งโทเค็นผมสูงสุดประมาณ3โทเค็นอ๋อว่าทำไมง่าย และที่เหลือก็จะเป็น1 1แล้วก็จะมีกล่องไฟให้มาสุ่มไปเลยดีกว่าครับผม จัดไปโอเค โอเค มี1ว่ะเฮ้ยได้ชุดผู้หญิงว่ะเฮ้ย มาได้เสื้อมาแล้ว เฮ้ยดีอยู่นะดีอยู่นะ มา ครั้งแรก75ไปแล้วได้เสื้อมาแล้วก็1โทเค็นใช่ปะใช่ จัดไปครับผมครั้งที่2 75เพชรเหมือนกันเฮ้ย เอา เฮ้ย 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 โทเค็นไม่ออกเลยเหรอ เอาดีๆ โอเคพี่รู้แล้วเอ้ย โอเค จบกันโอเค เช็ด สุ่ม2ครั้งนะเว้ย10ครั้งอะได้มา1โทเค็น แต่ว่าได้ชุดมาได้เสื้อมานะได้เสื้อ2ครั้ง แต่ว่าไอกองไฟเนี้ย มันจะออกรัวเกินไปปะ ใช่ปะ อ๋อบางทีมันอาจจะอยู่ที่ดวงพี่ก็ได้นะแบบดวงพี่กากไง ดวงพี่กากอาจจะแบบ ไม่ได้ <laughs> อันนี้ต้องขอไปได้น้องคนไหนแบบมีเพชรไม่อั้นก็สามารถเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมสำหรับตู้ กระต่ายหมายจันทร์เอ้ยกระต่ายหมายฝันนั่นเองเอ้ย ตู้นี้ก็อยู่กับเราอีกยาวนานนะผมมีเวลาอีก13วันกันเลยทีเดียวโอเคมา20โทเค็นนะเอ้ยพี่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ มันแบบ <laughs> คนไหนเขารู้กันเอ้ย <laughs> ไม่พูดเยอะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับกิจกรรม ตู้สุ่มกระต่ายหมายจันทร์มีเวลาอีก13วันชุดมันเท่นะ แต่ก่อนมันมาแบบตู้อีโวช่วงนี้มันก็ตู้อีโวไม่มีแล้ว พี่ว่ามาแบบตู้อีโวมันจะดีกว่านะ แต่ว่าตู้อีโวเขาเอา ออกแล้วนั่นเองไม่เป็นไรเล่นต่อไป <laughs> โอเคครับผม สำหรับกิจกรรมนี้น้องคนไหนชอบไหมอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยและน้องคนไหนหมดไปกี่เพชรหมดกันเท่าไหร่ได้ชุดอะไรกันบ้างหรือว่าน้องคนไหนเหมาหมด อันนี้คือ สุดจัดนะคือเหมาทุกชุดนี้คือสุดจริง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผมกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่16กันยาไปจนถึงวันที่29กันยากันเลยทีเดียวนะผมหรือว่าสิ้นเดือนนั่นเองพูดได้เลยสิ้นเดือน ก็มีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้ น้องๆพี่ๆชาว Free Fire ทุกคนนะผมเข้าไปจัดเข้าไปสุ่ม สำหรับชุดกระต่ายนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุ่มอะไรหรือแจกอะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์เอ้ยอย่าลืมมาดูกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า I say goodbye สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยว กิจกรรม top up นะผมอย่าลืมเข้ามาเติม กันได้นะผมเติมครบรับเลยรถเจ้าแจ็คกี้นะผมในราคาแค่199นั่นเอง I say goodbye สวัสดีครับ